สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะ ผ้าไหมสวยเกรด A เกรดพรีเมียมนะคะ มีคุณภาพยิ่งวันนี้นะคะนำผ้าไหมแบบ เกรดสุดยอดของร้านในตอนนี้นะคะ มาให้ชมนะคะ ก่อนจะชมผ้าไหมนะคะ ท่านใดสนใจข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องมะลิแดง ข้าวหอมมะลิแดงนะคะ ข้าวกล้อง หอมมะลิขาว ข้าวมะลิขาวนะคะและเราขอนำเสนอข้าวอินทรีย์นะคะ ให้ทุกท่านได้ รับไปทานด้วยนะคะ ข้าวหอมมะลินะคะ เราปลูกอินทรีย์ไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะ รับไปทานนะคะ กิโลละห้าสิบบาทนะคะ ส่งทั่วไทยค่ะ ค่าจัดส่งนะคะ คิดหนึ่งถึง สี่กิโลนะคะห้าสิบบาท หลังจากนั้นกิโลละสิบบาท ทุกกิโลนะคะ ท่านใดสนใจ แอดไลน์เบอร์นี้นะคะ สนใจผ้าไหมก็เบอร์นี้แหละค่ะ มาทักทายคุยกันได้นะคะ วันนี้ขอนำเสนอผ้าไหมสวยๆนะคะ ชมผืนแรกนะคะ เป็นผ้าวันนี้เป็นผ้าลายก้นหอยกับลายลีลาวดีนะคะ ผ้าเกรดพรีเมียมของร้านเราช่วงนี้ตอนนี้อนาคตอาจจะมีพรีเมียมกว่านี้อีกนะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอนะคะ ทอยกดอกลายก้นหอยนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ มีหน้านางชายครุย ผ้า เชิงบนล่างนะคะ ผ้าเชิงบนล่าง เนื้อผ้าหนาแน่นมากๆ เนื้อผ้าหนามากนะคะ ผ้าแบบนี้นุ่งสดได้เลยนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ มีหน้านางชายครุยผ้าสวยๆค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาค่ะ ผืนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผ้าสวยมากๆนะคะ เนื้อผ้าสวยมากค่ะ ผ้าแบบนี้ทอยากนะคะ ทอยากมาก เป็นลายใหม่นะคะที่ ที่นำมาเสนอนะคะ คือลายยกดอกเป็นยกดอกแบบใหม่นะคะ ที่นำมานะคะ กับลายลีลาวดีนะคะวันนี้ ผืนต่อไปนะคะ สี่ตะโกทอยกดอกลายก้นหอยมีหน้านางชายครุยนะคะ นกยูงสวยๆค่ะ นกยูงสวยมาก ผืนนี้ ไม่ใช่ผ้าที่มีตำหนิเหมือนที่เคยยกนะคะ ผืนนี้นกยูงครบค่ะ ผืนมาใหม่นะคะ ผืนนี้มาใหม่นะคะ ไม่ใช่ผืนที่มีปัญหานะคะ สีสวยมากๆค่ะ เป็นชมพูอมเขียวนะคะ เขียวอ่อนๆนะคะ ลายนี้ แบบนี้นะคะ สีตะกอทอยกดอกลายก้นหอยมีหน้านางชายครุยนะคะ นกยูงสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ รับน้องนกยูงไปดูแลด้วยนะคะ ลายแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ลายแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ นกยูงสวยมาก นะคะ เนื้อผ้าสวยมากนะคะ เนื้อผ้าสวยเรียบหรูดูดีมากนะคะ ลายนี้ นะคะ ต่อไปนะคะ ผืนต่อไปเป็นผ้าสีตะกอทอยกดอกลาย ก้นหอยนะคะ มีหน้านางค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ผ้าเชิงบนล่าง ฝีมือการทอสวยนะคะ แต่เนื้อผ้า ก็คือ ไหมบ้านมีเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ เส้นจะไม่เรียบ แต่มีเสน่ห์สวยงามนะคะ ตัวนี้สวยนะคะ สีออกกะปินะคะ ออกสีกะปิ ลวดลายจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่า ลายยกดอกไปกลบลวดลายมัดหมี่นะคะ แต่สวยมีมิติอีกแบบหนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ผืนนี้ท่านใดสนใจทักมาค่ะ สี่ตะกอไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ มีหน้านางชายขลุ่ยยกดอก ก้นหอยค่ะ ลายก้นหอยนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าสี่ตะกอนะคะ ผ้าสี่ตะกอ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สีตะกอยกดอกลายก้นหอย มีหน้านางนะคะ เป็นไหมบ้านนะคะ ทอด้วยเป็นไหมบ้านพุ่งยืนเลยค่ะ นกยูงสวยๆนะคะ หน้านางก็สวยอีกแบบนะคะ หน้านางก็สวย ถ้าใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะเป็นผ้าไหมเปลือกนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืน แล้วก็เป็นไหมเปลือก เนื้อผ้าหนามากนะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอทอยกดอกนะคะ ลายก้นหอยนะคะ มีหน้านางค่ะ เป็นแบบนี้ เนื้อผ้าหนามาก เป็นผ้าเชิงล่างนะคะ ลวดลายอาจจะมีเล็กใหญ่นะคะ เพราะว่าเส้นไหมลายเกิดตามเส้นไหมนะคะ เนื้อผ้าเป็นไหมเปลือกค่ะ ผืนนี้นะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะสวยสวยนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นลายน้ำไหลนะคะ สี่ตะกอ ยกดอกลายก้นหอยค่ะ ทอด้วยไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ แต่เป็นไหมเปลือกนะคะ เป็นลายน้ำไหลนะคะ เป็นนกยูงค่ะ นกยูงแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ สี่ตะกอทอยกดอกลายก้นหอย ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เป็นไหมเปลือก ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพัน บาทนะคะ ผืนละ สามพัน บาท เนื้อผ้าหนามากๆนะคะ เนื้อผ้าหนามาก ท่านใดสนใจทักมานะคะ เนื้อผ้าแบบหนานะคะ หนามาก เนี่ยค่ะ หนามากๆ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ แต่เป็นสีเคมีไม่ใช่สีธรรมชาตินะคะ บางท่านก็ชอบไหมบ้านพุ่งยืน สีธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีธรรมชาติหายากมาก นะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นสีล้วนแบบนี้นะคะ สีตะกอ ยกดอกนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ ยกดอก แต่มีหน้านางค่ะ ลายก้นหอยนะคะ เป็นไหมเปลือกเช่นกันนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เนื้อผ้าหนานะคะ เป็นสีล้วนแต่มี หน้านางค่ะ มีหน้านาง เผื่อท่านใดชอบสีล้วนนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพัน บาทนะคะ ผืนละ สามพัน บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีด้วยค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เนื้อไม่เรียบนะคะ แต่ไหมบ้านมีเสน่ห์ของในตัวเองนะคะ ไหมบ้าน ผืนต่อไปค่ะ ยี่สิบแปดตะกอนะคะ ผ้ายี่สิบแปดตะกอ ทอด้วยไหมบ้านนะคะ มีหน้านาง ลายขอนะคะ ลายขอเจ้าฟ้า ค่ะ ยี่สิบแปดตะกอนะคะ เหลืองนะคะ แดง ม่วงนะคะ มีหน้านางแบบนี้นะคะ หน้านางสวยมากๆนะคะ เป็นเครือริ้วแบบนี้นะคะ เครือริ้วแบบนี้ สวยมากๆค่ะ เป็นการทอด้วยไหมบ้านนะคะ ถ้าไหมบ้านจะเห็นไหมคะ สีบางทีก็เส้นไหมเส้นใหญ่หน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นริ้วๆแบบนี้ อันนี้เรียนทุกท่านก่อนนะคะ เพราะว่าการทอด้วยไหมบ้าน ถ้าไหมบ้าน ถ้าไหมเส้นไม่เท่ากันก็จะเกิด อาการแบบนี้ขึ้นมานะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ยี่สิบแปด ตะกอทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผ้ามีหน้านาง ผืนละ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ผืนละ สี่พันแปดร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ ยี่สิบแปด ตะกอทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ผ้าเชิงบนล่าง มีหน้านางนะคะ เครือเดียวกันกับสี เมื่อสักครู่นะคะ เครือเดียวกันกับลาย ขอเจ้าฟ้า ผืนนี้เป็นเชิงบนล่างนะคะ ยี่สิบแปด ตะกอทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ผืนนี้ ผืนนี้เป็นเจือยนะคะ สมปักปูม เป็นลายผสมนะคะ ผืนนี้เป็นลายผสม คล้ายๆลายดอกมะเขือนะคะ ตัวดอกแบบนี้นะคะ บางทีจะมีเล็กใหญ่นะคะ เพราะว่า เส้นไหมไม่เท่ากัน เนี่ยค่ะ เช่น ตรงนี้ใหญ่กว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เล็ก คือขนาดของเป็นไปตาม เส้นไหมนะคะ ไหมบ้านค่ะ เนื้อไม่ค่อยเรียบค่ะ เนื้อไม่เข้าไม่ค่อยเท่ากันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักมาค่ะ ผืนละ สี่พันแปดร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ เนื้อผ้าสวยมากค่ะ เนื้อผ้าสวย ผืนต่อไปนะคะ ยี่สิบแปด ตะกอ ทอยกดอกนะคะ ลายลีลาวดีค่ะ ผืนนี้เป็นไหมจุนนะคะ มีหน้านางชายครุย ผืนนี้ออกหวานนะคะ แบบนี้ มีหน้านางชายครุยนะคะ ลายแบบนี้ก็สวยนะคะ โทนหวานค่ะ ผืนนี้โทนหวาน ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ผ้าเชิงบนล่าง มีหน้านางชายครุยนะคะ หวานมากค่ะ ผืนนี้หวานมากๆ สีหวานมาก ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนนี้ผืนละ สี่พันห้าร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ท่านที่ชื่นชอบไหมจุน รับไหมจุนไปดูแลนะคะ ท่านที่ชื่นชอบไหมบ้าน ก็ รับไหมบ้านไปดูแลด้วยค่ะ น้องไหม ใส่ยังไงก็สวยนะคะ ไหมสวยๆ มัดหมี่สวยๆนะคะ สีหวานมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ยกดอกลายลีลาวดีสวยมากๆนะคะ ยี่สิบแปด ตะกอนะคะ ช่วงนี้เป็นลายมาใหม่นะคะ ทุกคนกำลัง สนใจรับไปดูแลนะคะ อย่าลืมนะคะ เบอร์โทร แอดไลน์มา จองผ้าไหมนะคะ สั่งข้าวไปทานนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ